แบ่งกลุ่มเรียบร้อย แบดมินตันชาย เวิลด์ทัวร์ไฟนอล 2025 รายการใหญ่ท้ายปี การแข่งขันแบดมินตันชายเดี่ยว HSBC BWF World Tour Final 2025 รายการสุดท้ายปลายปีที่จะทำการแข่งขันกันในช่วงระหว่างวันที่ 17-21 ธันวาคม 2568 โดยทัวร์นาเมนต์นี้คัดเอานักกีฬาที่มีอันดับโลกในระบบเวิลด์ทัวร์สูงที่สุด 8 อันดับแรก ชาติละ 2 โควต้า เข้ามาชิงชัยเพื่อหาแชมป์ที่จะรับเงินรางวัลรวม 3 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 97 ล้านบาท ซึ่งวิว กุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยผงาดครองเบอร์หนึ่งในระบบการคิดคะแนนแบบเวิลด์ทัวร์ของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF และถูกยกให้เป็นมือวางอันดับหนึ่งในรายการในประเภทชายเดี่ยว ล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันได้ทำการแบ่งกลุ่มออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยนักตบลูกขนไก่หนึ่งเดียวจากไทยอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับแอนเดอร์แอนทอนเซน เดนมาร์ก คริสโตโปปอฟ ฝรั่งเศส และโจนาธานคริสตี้ อินโดนีเซีย ผลการแบ่งกลุ่มแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ไฟนอล 2025 ประเภทชายเดี่ยวกลุ่ม A กุลวุฒิวิทิตสาร ไทย แอนเดอร์แอนทอนเซน เดนมาร์ก คริสโตโปปอฟ ฝรั่งเศส โจนาธานคริสตี้ อินโดนีเซีย ประเภทชายเดี่ยวกลุ่ม B หลี่ชื่อเฟิง จีน โจเทียนเฉิน ไต้หวัน ฉียู่ฉี จีน โคไดนาราโอกะ ญี่ปุ่น สำหรับรูปแบบการแข่งขันแบดมินตัน HSBC BWF World Tour Final 2025 จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มกลุ่มละ 4 คนแข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อนำอันดับ 1-2 ของแต่ละกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป